สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้เราผมขอเริ่มจากตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วกันนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้มันค่อนข้างจะปั่นป่วนมากนะครับสำหรับตลาดหุ้นที่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ทุกคนตื่นเช้ามาน่าจะเห็นข่าวแหละนะครับ ที่ปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ยคือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ แต่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเรามองถูกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามองว่าตลาดหุ้นสหรัฐปีนี้นะครับ กราฟเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่มันเบรกไปเนี่ยเรามีการพูดคุยไปแล้วว่าที่เบรกเนี่ยอันนี้คือ false break นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น NASDAQ นะครับ มันน่าจะเป็น false break นะครับ แล้วก็เส้น สองร้อย วันเนี่ยนะครับ มันก็มีความเสี่ยงแหละที่มันจะหลุดลงมานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็หลุดเส้น สองร้อย ลงมานะครับ NASDAQ ก็หลุดต่ำกว่าเส้น สองร้อย ลงมานะครับ แต่ถามมันจะเป็นการหลุดแบบโหดหรือเปล่านะครับ หลุดแบบโหดคือหลุดแล้วหลุดเลยแล้วไม่มี rebound เลยอย่างเงี้ยนะครับ คือผมไม่ได้มองแย่ขนาดนั้นนะครับ คือถึงผมไม่ได้ชอบตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับ แต่ผมมองว่าการหลุดเส้น สองร้อย ลงมาเนี่ย มันน่าจะเป็นการหลุดแล้วก็มีจังหวะแบบ rebound กลับขึ้นไปใกล้ๆเส้น สองร้อย ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยขึ้นไปเนี่ยแล้วมันก็ไม่น่าจะผ่านนะครับ ขึ้นไปไม่น่าจะผ่าน ดังนั้นตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย key concept ก็คือเราเล่นได้แค่ technical rebound เท่านั้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นที่มันดูดีกว่าเนี่ยนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่ตลาดทางฝั่งฮ่องกงนะครับสมมติเราดูตัวห่างเสงเนี่ยนะครับ ดู future แล้วกัน เห็น action ชัดดีนะครับสำหรับตัวของห่างเสง future เนี่ย อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับ เราก็มีการเตือนไปว่าน่าจะปรับลงมาก่อนแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเกิด bearish divergence ที่ด้านบนอยู่นะครับ แล้วปีนี้นะครับกลยุทธ์ในการเทรดตัวของห่างเสงเนี่ยก็คือรอจังหวะย่อนะครับ รอจังหวะย่อใกล้ๆเส้น ยี่สิบ เนี่ยค่อยเข้าซื้อนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยตัวของห่างเสงฟิวเจอร์เนี่ยลงมาใกล้เส้น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เกิดแรง ซื้อกลับเลยนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นภาพดัชนีที่แบบภาพใหญ่อย่างดีนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการแบบย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับอ่ะเรามาที่ ฝั่งของตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับ ฝั่งตลาดหุ้นไทยก็ต้องยอมรับว่าเราก็มองผิดแหละนะครับ คือโดยรวมเนี่ยจริงผมมองภาพใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าตลาดหุ้นโซนสูงเนี่ยมันจะโดนขายนะซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐก็ก็โดนขายลงมาอยู่แล้วนะครับ แต่ผมมองว่าตลาดหุ้นโซนต่ำเนี่ยมันน่าจะยืนได้นะครับ น่าจะยืนได้แต่สุดท้ายเนี่ยเซ็ตมันก็อ่ะยืนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละนะครับ มันก็โดนโดนขายลงมานะครับ แต่ถามว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าไอแรงขายลงมาเนี่ยมันจะเป็นแบบแรงขายแล้วเป็นจุดเริ่มต้นขาลงไหมผมผมไม่ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ คือโดยรวมเนี่ยผมก็ยังมองว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาอยู่ดีแหละนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีจังหวะแบบดึงหลุดโลอะไรเงี้ยลงไปก่อน บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องแกลบกันนิดนึงแล้วกันนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยแกลบที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยคือ หนึ่งสองหนึ่งสอง ที่เราคุยกันว่าโอเคปิดตรงนี้ได้ให้เป็นให้มันเป็น exhaustion gap นะครับ แล้วก็มีคนถามเข้ามาแหละนะครับว่า หนึ่งหนึ่งห้าห้า เนี่ยที่มันเคยมีแกลบไว้เนี่ยสมัยตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ต้องกังวลไหมนะครับ ต้องกังวลไหมแต่ประมาณนี้นะครับ มันจะมี gap ประมาณ น่าจะไกลกว่านั้นนะครับ มันจะมีแถว อ่ะสองต้องต้องถอยไปหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ คือแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะมีแถวประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าวัด high เป๊ะๆเนี่ยอยู่ประมาณที่ หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับ ถามว่าตรงนั้นต้องกังวลไหมนะครับ คือคำตอบของผมก่อนหน้าเนี่ยยังไม่ต้องกังวลมากนะครับ เพราะว่าสมมุติเวลาเราเราถามกันมาเนี่ย สมมุติเราถามกันมาในแท่งที่มันเป็นแท่งสีเขียวอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ยังไม่ต้องกังวลมาก หรือว่าถามตรงแถวแบบแถวเนี้ยนะครับแบบพันสองต้นๆอย่างเงี้ย มันไม่ต้องกังวลมากนะครับ คือ concept ที่ผมพยายามให้ทุกคนจำไว้เสมอเรื่องของ gap ก็คือว่า gap เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกับแม่เหล็กนะครับ เหมือนกับแม่เหล็ก สมมุติมันมีแม่เหล็กฝั่งบนก็คือ gap ที่ประมาณ หนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยนะครับ กับ gap ฝั่งล่างที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับทำ ผมขอปรับชาร์ตนิดนึงจะได้เห็นภาพนะครับ นี่ผมปรับไป หนึ่งหนึ่ง ไกลๆหน่อยแล้วกันจะเห็นว่าสมมุติผมตี gap ประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราลองนึกภาพว่า เป็นเป็นวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีความเป็นแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ถ้าหลักการของแม่เหล็กเนี่ยคือถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนั้นจะมีแรงดูดมากกว่านะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแรงดูดมันจะน้อยกว่านะคือก่อนหน้านี้สมมติถ้าถามใกล้ๆพันสองเนี่ยถามว่า gap ล่างเนี่ยผมกังวลในการลงกลับมาไหมผมจะไม่ค่อยกังวลเพราะว่ามันอยู่ใกล้ด้านบนมากกว่าดังนั้นแรงดึงด้านบนเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอเคเนี่ยมันปิดปิดล่างๆอย่างเงี้ยนะครับปิดประมาณหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยความกังวลมันจะข้างล่างจะเยอะกว่านิดนึงเพราะว่าสังเกตว่ามันมันเป็นกลางมันเป็นกลางแหละแต่มันเหลื่อมมาทางล่างนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับคือความกังวลเนี่ยมันจะเริ่มแบบอ่ะใกล้ๆกันหรือว่าด้านล่างเนี่ยเหลื่อมเยอะกว่านิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็น concept เรื่องของ gap นะครับว่าเวลาเราดู gap เนี่ย gap ไหนที่ต้องกังวลนะครับก็คือดูว่ามันมันใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับคือถ้าเกิดใกล้ฝั่งไหนมากกว่าแรงดูดมันจะเยอะกว่านะครับนี่ก็อธิบายเรื่อง concept ของ gap ให้ฟังนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในกราฟอื่นๆนะครับก็เอากราฟรายสามสิบนาทีก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานเนี่ยกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ยสิ่งที่เราลุ้นอยู่ก็คือ invert head and shoulder นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า invert head and shoulder เนี่ยถูกถูกทำลายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าถ้ามันจะเป็น invert head and shoulder เนี่ยมันต้องไม่หลุดไหล่ขวานะครับนี่คือไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็หัวนะครับคือมันถูกทำลายในช่วงบ่ายนะครับคือช่วงเช้าเนี่ยตอนถอยลงมาเนี่ยประมาณหนึ่งหนึ่งแปดหกเนี่ยยังพอลุ้นได้นะว่าอาจจะเป็นการฟอร์มไหล่ขวาหรือเปล่าเพราะว่าตอนฟอร์มไหล่ซ้ายนี่ก็ฟอร์มนานนะครับแต่การที่มันหลุดลงมาในช่วงบ่ายอย่างเงี้ยแปลว่า invert head and shoulder เนี่ยไม่ใช่ละแปลว่าภาพเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ invert head and shoulder นะภาพนี้ก็เสียไปก็ไม่ต้องดูนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่ภาพอื่นนะครับ สำหรับตัวของภาพอื่นนะครับก็คือในกราฟรายวันแหละนะครับถามว่าวันนี้มันมีโอกาสที่จะเกิด sentiment แบบว่าดึงหลุด low ลงไปก่อนไหมนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดการดึงหลุด low ลงไปก่อนแหละนะครับแต่ยิ่งหลุด low ลงไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมมองว่าน่าเก็งกำไรกลับขึ้นมาเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับ false break เนี่ยมันก็เล่นกันบ่อยนะครับมันก็เล่นกันบ่อยสมมุติหลุด low อย่างนี้ลงไปเนี่ยนะครับก็มีจังหวะดึงกลับขึ้นมานะครับหรือหลุด low แถวช่วงตรงนี้ลงไปเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเร็วๆนี้เลยนะครับก็คือหลุด low ตรงนี้ลงไปเนี่ยมันก็มีจังหวะดึงกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า new low เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะนะครับคือถามว่าเมื่อวานกระดิกขึ้นไหม new low ก็กระดิกขึ้นแต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะสำหรับตัวของ new low นะครับดังนั้นในภาพรวมเนี่ยผมว่ามองถ้ามันเกิดมันลงไปเนี่ยนะครับยังน่าเก็งกำไรในการเล่นฝั่งซื้อขึ้นมาอยู่นะครับแต่ช่วงนี้ก็ต้องเล่นแบบ ภาพระยะสั้นก่อนแหละนะครับเพราะว่าเวลาปิด gap ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถหวังไอการ rebound แบบแรงๆได้สำหรับตัวของ Set Index นะครับ โอเคเราก็มาต่อที่ภาพของ Set ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future เนี่ยมันก็เสีย Invert Head and Shoulder เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้เราก็ลุ้น Invert Head and Shoulder อยู่แต่สุดท้ายก็ไม่ break แล้วก็ปรับตัวลงนะครับการที่มันไม่ break แล้วปรับตัวลงเนี่ยแนวโน้มก็จะเป็นลักษณะของ Sideway Down อ่าเหมือนเดิมนะครับแนวรับแรกก็เจ็ดสี่ศูนย์นะครับแนวรับสองก็ประมาณเจ็ดสองหกนะครับก็นี้เป็น โซนแนวรับของ future นะครับสำหรับ future เรายังคงไม่ทำอะไรใหม่นะครับเราเรามีติด long เนี่ยสองตัวละนะครับซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่จังหวะในการซื้อเพิ่มนะครับตอนนี้ก็คงถือเฉยๆไปก่อนในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ มาต่อที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเมื่อวานนี้ก็โดนขายลงมานะครับก็ยืนยืนเส้นยี่สิบไม่ได้นะครับโดยรวมก็มองเป็นการพักตัวลงสำหรับตัวของทองคำนะครับส่วนน้ำมันนะครับน้ำมันก็ปรับตัวลงนะเป็น sideway down แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงในตัวของน้ำมันเพราะว่าถ้าหลุด low ตรงนี้ลงไปก็เรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเป็น low ที่ที่สำคัญในภาพรายสัปดาห์ในตัวน้ำมันเนี่ยลองสังเกตกราฟน้ำมันดูนะครับว่ามันเป็นการฟอร์ม สามเหลี่ยมเนี่ยมาประมาณสองปีละนะครับเป็น descending ถ้าหลุดลงไปเนี่ยเรื่องใหญ่เหมือนกันในตัวของราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก นะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับในตัวของ commodity นะครับเรื่องของค่าเงินวันนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะไม่ได้ไม่ได้สำคัญมากนะครับ นิดนึงนะครับไปที่ตัวของ ดี อาร์ นะครับสำหรับ ดี อาร์ วันนี้เราแนะนำเป็นตัวของ ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับเนื่องจากว่าตัว ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันก็ยังเป็น sideway up นะครับคือถ้าเกิดคนที่เล่นแบบ play safe ที่สุดเนี่ยผมว่าพวกตลาดหุ้นจีนฮ่องกงเนี่ยนะครับคือย่อลงมาเนี่ยมันก็ เป็น sideway up อยู่ดีนะครับจะเห็นว่า ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย มันก็อยู่แถวเส้น up trend นะครับดังนั้นใกล้ๆตรง สิบแปดจุดแปด สิบแปดจุดเก้า เนี่ยก็เป็นจังหวะซื้อได้นะครับเป้าหมายก็แถวประมาณช่วง สิบเก้าจุดเก้า ถึง ยี่สิบ บาทสำหรับตัวของ ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับคือวันนี้ผมก็มีไปคุยกับเทรดเดอร์ เค พี แหละนะครับตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับพวกภาพตลาดหุ้น ทั่วโลกเนี่ยกราฟแต่ละประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงนะถ้ามีเวลาคุยละเอียดเป็นชั่วโมงเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนทุ่มครึ่งในรายการ Trader เค พี แล้วกันนะครับช่วงเช้าเราก็กลับมาที่ของเราก่อนนะครับก็มาที่ หุ้นแนะนำนะครับตอนนี้นะครับผมจะเริ่มเอากลุ่มแบงค์เนี่ยกลับมาเป็นหุ้นแนะนำละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะหนีกลุ่มแบงค์ไปก่อนเพราะว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยมันเป็น false break นะครับก็คือเบรกด้านบนไม่ผ่านเป็น false break แล้วปรับตัวลงนะครับแต่ตอนนี้เรามองว่าหลายๆตัวเนี่ยลงมาถึงโซนแนวรับละเดี๋ยวผมพูดเร็วๆให้ฟังก่อนละกันว่า ถ้าเกิดเล่นกับเส้นสองร้อยวันเนี่ยมันก็จะมีตัวของ KBANK นะครับที่เป็นหุ้นแนะนำของเราวันนี้นะครับก็แนวรับเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นะครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยแถวประมาณช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ช่วงแถวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะครับ KBANK เนี่ยคือลงมาใกล้เส้นสองร้อยวันเรามองว่าถ้ามันยังไม่หลุดเนี่ย มันก็ยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่นะครับเทคนิคแบบซื้อแถวเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็ใช้กับ บี บี แอล ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบดูเส้นสองร้อยวันชอบดูเส้น up trend เนี่ยจริงๆกลุ่มแบงก์ตัวอื่นก็ สามารถหาตัวเล่นได้เหมือนกันนะครับเช่นแบบตัวของ ที ที บี อย่างเงี้ยนะครับตีมาก็เส้น up trend ก็แถวนี้นะครับหรือว่าตัวของ เอ่อ เค ที บี อย่างเงี้ยนะครับ เค ที บี เนี่ยสมมุติเราตีมายาวๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าแถวนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นเส้น up trend เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มแบงก์เนี่ย ก็เป็นกลุ่มที่สามารถเข้ามาเก็งกำไรได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราหลีกเลี่ยงไปนานนะครับเพราะตอนนี้ลงมาถึงโซนของแนวรับกันแล้วนะครับมาต่อกันที่หุ้นตัวถัดไปนะครับก็เป็นตัวของ KTC นะครับสำหรับ KTC ก็ปรับตัวลงมาตามกลุ่ม Finance ตัวอื่นนะครับแต่ผมมองว่า KTC เนี่ยมันก็มีความ safe กับกลุ่ม Finance ตัวอื่นนะครับเพราะว่าอย่างตัวของสวัสด์เนี่ยมันก็หลุดเส้นสองร้อยลงมาถูกไหมครับก็โดนขายแรงหลุดเส้นสองร้อยลงมาติดล้ออย่างเงี้ยนะครับเมื่อวานนี้เราก็ ให้ดูว่ามันมันก็มี lower low นี้ลงมานิดนึงอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้น ถ้าเกิดเอา safe เนี่ยมันก็ต้องไปหาหุ้นที่แบบอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ยังยืนเหนือเส้นสองร้อย นะครับหรือถ้าเปรียบเทียบโดยตรงเนี่ยแบบ อี ออน อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ต่ำกว่าเส้นสองร้อยเงี้ยเราก็บอกว่าถ้าเล่นหุ้นเหนือเส้นสองร้อยก็คงง่ายกว่านะครับก็ใช้แนวรับประมาณใกล้ๆตรงสี่สิบเจ็ดนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่าเส้นสองร้อยที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เป้าหมายคือสี่สิบเก้าแล้วก็ ห้าสิบจุดห้า สำหรับ KTC นะครับตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวของ GULF Energy นะครับสำหรับ GULF Energy เนี่ยเราก็มองว่าเริ่มมีความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย Set Index ปิดแย่มากนะครับแต่ว่าตัวของ GULF เนี่ยจะเห็นว่าปิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับแล้วก็ราคาก็เริ่มไม่ทำ low ใหม่ดังนั้นก็สามารถคาดหวังการเกิด Technical Rebound แบบมี Reversion ได้นะครับแนวรับ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เป้าหมายคือ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบสองจุดสองห้า สำหรับตัวของ GULF นะครับ มาต่อที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกเราเลือกมาเป็นตัว NYT นะครับสำหรับ NYT หรือนำยงเทอร์มินอลเนี่ยนะครับสัญญาณบวกที่มันเกิดขึ้นก็คือ Golden Cross นะครับระหว่างเส้น ยี่สิบ กับเส้น สองร้อย นะครับคือจังหวะที่มันเบรกไปเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ไปไล่เพราะว่ามันเบรกไปก็น่าจะ pull back ลงมาก่อนแหละนะครับแล้วก็มาปิด gap ซึ่งก็ปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้เกิด Golden Cross ขึ้นมาดังนั้น มันน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นสำหรับ NYT แนวรับ สามจุดสองแปด stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดสอง นะครับเป้าหมายคือ สามจุดสี่สี่ แล้วก็ สามจุดห้าสอง สำหรับ NYT นะครับตัวถัดมาจะเป็นเรื่องของการรอ break out คือตัวของ KBS นะครับสำหรับ KBS เนี่ยตัวนี้กลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย เนี่ยได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ pattern ที่เกิดขึ้นคือรูปแบบของ อ่า ascending triangle นะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็เล่น ascending เหมือนกันนะครับคือตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ตรงแถวเส้น สองร้อย เนี่ยเป็น ascending นะครับแล้วรอบที่แล้วตอน break ascending เนี่ยก็เร่งตัวไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาใหม่ form pattern แบบเดิมอีกแล้วเป็น ascending อีกแล้วนะครับดังนั้นถ้า break แถวประมาณช่วง หกจุดสาม ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสัญญาณบวกเปิดเป้าหมายไปที่ หกจุดหก แล้วก็ เจ็ด บาท แนวรับ หกจุดสอง นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หก บาทสำหรับ KBS นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย TEGH นะครับ TEGH ก็จะเป็นแนว pullback นะครับก็คือย่อลงมานะครับคือ break เส้น สองร้อย ย่อลงมาไม่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ นะครับพวกนี้มันก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแหละนะถ้าเกิดเอา confirm นิดนึงก็คือให้มันกลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย ให้ได้ที่ สามจุดสี่สอง ถ้ายืนได้เป้าแรกคือการปิด gap ที่ สามจุดห้าสอง แล้วก็เป้าถัดไปที่ สามจุดหกหก นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามจุดสองแปด สำหรับตัวของ TEGH นะครับนี่ก็ครบถ้วนสำหรับ หุ้นแนะนำทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาต่อกันที่ตัวคำถามนะครับ มาที่คำถามตัว แรกนะครับเป็นตัวของ Medis นะครับมาตัวที่ตัวของ Medis นะครับสำหรับตัวของ Medis นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นหุ้นแนะนำของเรานะครับก็คือเราแนะนำด้วย pattern นี้นะครับ symmetrical triangle นะครับอ่ะ เมื่อวานเนี่ยย่อลงมานะครับคือเปิดมาเนี่ยก็ประมาณ แปดจุดสี่ เมื่อเราซื้อเปิดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ แปดจุดสาม ก็ขาดทุนอยู่นะครับก็แนะนำว่าถือต่อแหละเพราะว่าเอ่อมันแย่ขนาดที่แบบหลุดมาด้านล่างไหมก็ไม่หลุดนะครับดังนั้นก็ยังสามารถถือต่อได้สำหรับตัวของ Medis นะครับส่วนตัวของ เอ โอ ที นะครับถ้าติดอยู่ที่ สี่สิบ โดดลงต้อง cut ก่อนไหมไม่ cut นะครับคือผมมองว่า เอ โอ ที ถ้าเกิดโดดลงเนี่ยผมคิดว่าจะเป็น exhaustion gap มากกว่าดังนั้นอ่าตรงนี้คงไม่ใช่จุดในการ stop loss นะครับ โอเคนะครับมาต่อกันที่ตัวของอ่า ที เฟก ถ้าย่อลงมายังยังไม่ซื้อเพิ่มนะครับเพราะเราเรามีอยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับแล้วลงมาแรงๆผมคง aggressive ให้ให้ซื้อเพิ่มไปแต่ว่าเนื่องจากเรามีอยู่แล้วเราเลยไม่แนะนำในการซื้อเพิ่มนะครับส่วนตัวปตท.นะครับก็ปรับตัวลงแล้วนะครับคือรอบที่แล้วเราขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยไม่ผ่านรอบนี้ก็เลยปรับตัวลงมานะครับเลยปรับตัวลงมาแต่ถามว่าปตท.เนี่ยปรับตัว ลงมาเนี่ยแนวรับตรงไหนเนี่ยกราฟรายวันก็คงไม่เห็นนะครับคงต้องถอยมาในกราฟรายสัปดาห์นะครับสำหรับกราฟรายสัปดาห์เนี่ยผมมองว่าโซนแนวรับเนี่ยประมาณ ยี่ สิบเจ็ดจุดห้า มากกว่านะครับหรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับประมาณโซนตรงนี้นะครับอันนี้ผมอาจจะไม่เอาหางเพราะว่าหางเนี่ยมันเป็นมันเป็น panic ของตอนโควิดนะครับผมก็เลยมองว่าโซน ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นแนวรับสำหรับตัวของปตท.นะครับ มาต่อที่ตัวของ G-Able นะครับสำหรับ G-Able ก่อนหน้านี้มีการเปิด gap ขึ้นไปนะครับก็ไปใกล้ๆเส้น สองร้อย โดนขายลงมาแต่ผมมองเหมือนเดิมนะว่า G-Able เนี่ยถ้าใกล้เส้น ยี่สิบ เนี่ยนะครับหรือหรือแถว gap เนี่ยเป็นจังหวะรับนะครับใกล้ๆสามบาทต้นๆคงเป็นจุดรับแนวต้านคงประมาณใกล้ๆตรง สามจุดห้า สำหรับตัวของ G-Able นะครับ ส่วนตัวถัดมาเป็นตัวของ ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ เราแนะนำซื้อไปตอน วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ ย่อลงต่อนะครับแต่โดยรวมถามว่า pattern เสียไหมผมก็ยังมองไม่เสียนะครับคือผมก็ยังมอง ซี พี โอ เนี่ยเป็น sideway up อยู่ดังนั้นแถวนี้ก็คือกรอบล่างอยู่นะครับถ้ามีอยู่แล้วก็ถือต่อถ้าไม่มีก็สามารถซื้อเก็งกำไรได้นะครับส่วน เค ซี จี นะครับ เค ซี จี ตรงนี้เราเคยเล่นแบบ break out ไปนะครับก็ถือว่า success แหละนะครับเพราะว่า break แล้วก็ ขึ้นต่อเนื่องนะครับสวนตลาดได้ต่อเนื่องตอนนี้ก็เป็นการขึ้นแต่ว่าคงไม่ใช่จุดในการเข้าซื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นการขึ้นแบบ sideway up ดังนั้น ถ้าที่กรอบบนอย่างเงี้ยเราคงไม่แนะนำในการมาให้ซื้อตรงแถวนี้นะครับก็คงต้องรอย่อนะครับถ้า เจ็ดจุดหกห้า อย่างเงี้ยถึงจะซื้อได้สำหรับตัวของ เค ซี จี นะครับ ส่วนตัวของ True นะครับย่อมาแถวนี้เริ่มน่าสนใจหรือยังนะครับผมว่าก็เริ่มได้แล้วล่ะนะครับคงใกล้ๆเส้นสองร้อยเนี่ยก็คงเป็นจังหวะในการเข้าซื้อละถ้าเกิดใครจะ play safe หน่อยก็อาจจะรอแบบ candle ให้มันมีเป็น candle กลับตัวนิดนึงสำหรับตัวของ True นะครับ มาที่ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บี ดี เอ็ม เอส ก็ปรับตัวลงนะครับคือตัวนี้เราก็แนะนำซื้อไปเหมือน กันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ลงมาแถวปิดแกปเนี่ยมาแถวเส้น ยี่สิบเนี่ยก็เป็นจังหวะซื้อนะครับแต่ก็แนะนำถือต่อแหละนะครับคือช่วงนี้อาจจะเจอการเวียงเวียงหน่อยสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับแต่แนวโน้มถามว่าเป็นขาลงไหมผมว่าไม่ไม่ใช่ขาลงนะครับแนวโน้มมันโดยรวมเนี่ยเป็น sideway มากกว่าดังนั้นใกล้ sideway กรอบล่างเนี่ยมันคงมองเป็นโซนซื้อมากกว่าที่จะเป็นโซนขายสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับคือถ้าจะถ้าจุด stop loss จริงคือต้องแบบหลุด low ลงไปเลยนะครับซึ่งตัวของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็คงผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะครับก็นั้นก็แนะนำถือไปก่อนนะครับสำหรับกราฟเวียดนามเรามองเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับเวียดนามผมไม่ได้มองอะไรเปลี่ยนเลยนะครับก็เป็นลักษณะของ อ่า อ่าเป็นการ break out นะครับเป็นการ break out สำหรับตัวของเวียดนามเนี่ยเป็น ascending triangle นะครับคือถ้าตัวไหนเราแนะนำแล้วถูกเนี่ยเราก็คงไม่มีอะไรต้องพูดกันบ่อยนะครับส่วนตัวที่แบบเราแนะนำผิดอย่างเงี้ยเราต้องแบบคุยกันเยอะนิดนึงนะครับเพราะภาพมันต้องมาเช็คว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ตัวเวียดนามเนี่ยก็เป็น ascending เงี้ย break ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าย่อมาไม่ต่ำกว่าแถวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อย่างเงี้ยก็ซื้อได้สำหรับตัวของเวียดนามนะครับกราฟก็ยังสวยมากนะครับก็เป็นเป็นกรา ฟแบบระดับรายสัปดาห์เลยแหละนะครับที่มีการ break out ขึ้นไปนะครับสำหรับแบมนะครับย่อมันตรงไหนถึงถัวได้นะครับแบมก็รอเส้น ยี่สิบนะประมาณใกล้ๆตรง หกจุดสองห้า นะครับถ้าลงมาถึงเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการรับได้นะครับ ส่วน โอ เอส พี นะครับถามว่ารอบนี้จะรับใหม่ตรงไหนดีนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราก็ success สูงมากเพราะได้จาก divergence ขึ้นมาเลยนะครับแต่รอบนี้คงไปรอ divergence ก็คงไม่ไหวนะคือรอถ้าไปรอ divergence ต้องหลุด low ลงไปเนี่ยผมว่าลึกไปนะครับรอบนี้เราคงเอาที่เส้น ยี่สิบ นะครับประมาณใกล้ๆตรง สิบสี่จุดแปด สำหรับ โอ เอส พี ถ้าลงไปถึงก็จะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรกลับขึ้นมานะครับส่วนอมตะนะครับตัวอมตะเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ sideway down นะครับเป็น sideway down ตรงนี้ก็สามารถพอมองเป็น divergence ได้บ้างแล้วแหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้คือตอนกุมภาเนี่ยเป็น convergence นะครับแต่มีนาเนี่ยเริ่มเป็น divergence ละนะครับดังนั้นใกล้ๆโซน ยี่สิบเอ็ด กลางๆเนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก อะไรเงี้ยผมว่าก็เริ่มเป็นจุดในการซื้อได้แต่ว่าช่วงนี้ซื้ออมตะเนี่ยก็คงมองแนวต้านประมาณยี่สิบสามหรือมัน ยี่สิบสามจุดหก อะไรเงี้ยนะครับสำหรับอมตะก็จะเป็น sideway down นะครับส่วน เอส ซี ซี นะเป็นหุ้นที่โหฟื้นตัวแบบโดดเด่นมากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับจะเห็นว่าเป็นเป็น mean reversion ที่รุนแรงมากนะครับคือปกติเวลาเราเกิด mean reversion เนี่ยเราก็จะคาดหวังว่าโอเคคงเกิดมาแล้วมันชนสักเส้น ยี่สิบ นะครับแล้วก็ไม่ผ่านแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ย เอส ซี ซี เนี่ย mean reversion จนทะลุผ่าน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปเลยนะครับดังนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าย่อมาเนี่ยเราจะมองว่าแนวรับคือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ สำหรับตัว เอส ซี ซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นโซนของแนวรับนะครับแต่เนื่องจากมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับดังนั้นเวลาเราซื้อที่แนวรับเนี่ยถ้าซื้อแล้วแบบหวังขึ้นต่อเร็วๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ไม่ได้นะครับมันอาจจะแบบแกว่งตัวไปมาตรงที่เส้น ยี่สิบ สำหรับตัวของ เอส ซี ซี นะครับ มาที่บาบาแปดสิบนะครับสำหรับบาบาแปดสิบเนี่ยก็เป็นภาพเหมือนกับตลาดหุ้นฮ่องกงนะที่เราคุยไปว่ามันเป็น bearish divergence นะครับเราก็เลยไม่ค่อยอยากให้มารับที่โซนด้านบนนะครับก็ต้องรอจังหวะย่อก่อนนะครับคือถ้าให้ดีเนี่ยผมอยากได้ใกล้ๆเส้น ยี่สิบ นะครับประมาณ ห้าจุดหก เนี่ยจะเป็นแนวรับสำหรับตัวของบาบาแปดสิบนะครับ ส่วน เอ็น แคป นะครับ เอ็น แคป เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยคือได้แบบเต็มๆเลยนะครับเราจับ divergence ตรงนี้ทันพอดีนะครับแล้วก็เป้าหมายมันคือเส้นยี่เส้นสองร้อยแถวเนี้ยนะครับก็ขึ้นไปถึงพอดีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับการที่มันชนเส้นสองร้อยไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านด้วยนะครับแล้วแล้วก็มันก็มี gap ตรงนี้ด้วยแล้ว gap นี้ก็ยังไม่ปิดนะครับผมเลยคิดว่า เอ็น แคป ตรงนี้คงไม่ใช่จังหวะในการเล่นนะครับก็คงต้องรอจังหวะเนี่ยถอยมาปิด gap ก่อนประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ เนี่ยค่อยกลับมารับใหม่สำหรับตัว เอ็น แคป นะครับ ส่วน เจ เอ็ม ที นะ เจ เอ็ม ที ก็ถือว่ารอบนี้ก็ได้มาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราเล่นจากโซนล่างมาเหมือนกันก็ rebound ขึ้นมาก็เป็นแต่ตรงนี้เราก็คงมองเป็นโซนขายนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยที่เราบอกว่าเราอ่า เจ เอ็ม ที มันขึ้นมาเยอะนะครับจากกรอบล่างเนี่ยมันชนกรอบบนไปละนะครับเราเลยแนะนำว่า อาจจะมาเล่นตัวของ เจ Mart แทนเพราะว่า เจ Mart เนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะ break out ขึ้นมานะครับแม้ว่าเมื่อวานลงเนี่ยแต่โดยรวมก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะครับคือ เจ เอ็ม ที ยังเนาะยังย่อน้อยไปที่เราจะกลับมาแนะนำเข้าใหม่นะครับ ส่วน พี ที จี นะครับแต่ พี ที จี ผมว่า อืมกราฟเนี่ยนะครับมันยังดูเป็น sideway อยู่นะครับยังเป็น sideway อยู่ก็ คิดว่าอยากให้รอดูไปก่อนนะครับกราฟมันยังไม่ชัดมากก็เป็น sideway กรอบประมาณนี้นะครับแนวรับก็ หกจุดแปดห้า สำหรับ อ่า พี ที จี นะครับ มาที่ตัวของ บี เค จี ไอ นะครับสำหรับ บี เค จี ไอ เนี่ย กราฟเนี่ยนะครับคือมันเป็นมันเป็น sideway กึ่งที่มันเป็น descending นะครับ key สำคัญเนี่ยคงเรื่องของการเบรกละนะครับถ้าหลุดอันนี้ก็คือจบนะครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เนี่ยอาจจะเจอกันอีกที หนึ่งจุดหกแปด แต่ถ้าเกิดเบรกด้านบนเนี่ยผ่าน สองจุดหนึ่งหก เนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันประมาณ สองจุดสี่ นะครับเพราะนั้นผมว่า บี เค จี ไอ เล่น break out นะครับเล่น break out เอ พี ยังสะสมทันไหมยังพอได้นะครับคือตอนนี้มันก็อยู่แถวประมาณเส้นสองร้อยเงี้ยยังพอยังพอซื้อสะสมได้นะครับเส้นสองร้อยเส้นยี่สิบเนี่ยโซนเนี้ยซื้อสะสมได้นะครับแต่จังหวะขึ้นอีกทีนึงเนี่ยต้องรอ Golden Cross นะครับ ซี พี โอ น่ารับไหมน่ารับนะครับเพราะว่าลงมาใกล้ถึงแนวรับอ่ะลงมาถึงแนวรับแล้วแหละนะครับหลุดมานิดนึงด้วยแต่ว่ายังซื้อได้ส่วนกันกุลนะครับกันกุล rebound แต่ไม่ผ่านเส้นยี่สิบตอนนี้ก็คงยังไม่ได้มีอะไรให้ทำมากสำหรับตัวของกันกุลนะครับ อ่าสำหรับตัวของเอเชียนที่เป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานนี้ก็ย่อลงมานะครับแต่เรายังคงเชื่อมั่น pattern นี้อยู่นะครับคือ invert head and shoulder นะครับแต่ตัวนี้ต้องเล่นกลางๆหน่อยนะครับคือถ้ามันจะลงจนเสียจริงๆเนี่ยต้องหลุดไหล่ขวานะประมาณ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก นะครับแต่เป้าหมายเนี่ยจริงเป้าหมายหลักคือเส้นสองร้อยสำหรับเอเชียนนะครับก็ยังชอบอยู่นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย บี เอ แล้วกันนะครับ บี เอ ก็เป็นหุ้นแนะนำสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นไปได้ดีนะครับแต่ว่าตรงเส้นสองร้อยมันก็เป็นแนวขายแหละนะครับเราก็ให้ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เป็นเป้าหมายซึ่งก็ชนพอดีนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราซื้อกลับก็คงต้องรอรับตามเส้นยี่สิบประมาณ ยี่สิบจุดสาม สำหรับตัวของ บี เอ นะครับวันนี้ก็มุมมองเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับคำถามอื่นๆเดี๋ยวไปเจอกับ ช่วงบ่ายนะครับในรายการตัวของ Chart Perspective ได้นะครับแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับทุ่มครึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมไปออก Trader เค พี ก็ไปคุยกันในภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกนะไปดูพวก Market Breadth อะไรกันด้วยนะครับดูแบบละเอียดละเอียดกันหน่อยนะครับช่วงเช้าเรามีเวลาไม่ได้เยอะมากก็ได้ได้แค่ไม่ละเอียดมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ